อ้าวโอเคพี่น้องเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็ถือว่าเปิดภาพขึ้นมาเนาะอ่าจี้กล้องอยู่ทาง ปั๊มปตทเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมื้อนี้ทางบ่าวเวียดเองก็ได้ออกมาเวียกมางานแล้วเด้อพี่น้องเด้อกลับมาสู่เวียกสู่งาน กันอีกเทื่อนึงเนาะเอ้าก็ถือว่าเปิดคลิปอยู่เทิงรถเนาะ เอาทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะอ่าหลังจากห่างหายกันไป โดนเนาะทางบ่าวเวียดเองก็ได้พี่น้องเอ้ยหลังจาก ไปสู่เวียกสู่งานเนาะอ่าอยู่ทางบ้านเทือนซานแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าอยู่พุ่นก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดหน้าสามบอนอยู่พุ่นก็ได้ถือว่าสำเร็จแล้วพี่น้องเนาะบอนเล็กน้อยนี่แหละ อ่า เฮ็ดอยู่พุ่นนี่ประมาณอ่าหกเจ็ดมื้อแหละเนาะพี่น้องเนาะก็กลับมาพี่น้องกลับมากลับมาสู่เวียกสู่งาน ไปถ่ายคลิปคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะก็เห็นพ่อพี่น้อง เอฟ ซี มิ่นกันเข้ามาก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย อ่าเกี่ยวกับเรื่องน้องแต่น้องตุ๊กนู่นนี่นั่นอ่าบ่เวียดเอ้ยว่าซั่นบ่ได้เห็น คลิปเนาะอ่าบ่ได้เห็นคลิปเขาไอ้เตียงบ่เนาะที่เขาไปหาน้องตุ๊กน้องไล่น้องไส้แหละมันมีปัญหา อ่าที่น้องๆเพิ่นว่าซั่นที่อ่าเขาน้องไล่น้องหยังแหละเนาะอ่ามีท่าทีกิริยา เนาะอ่าใช้ทางไอ้เตียงว่าซั่นเนาะ อ่าทางบ่เวียดก็เบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า บ่มีเวลาเนาะอ่าออกมาอัดคลิปว่าซั่นซะแล้วก็บ่ได้มีเวลามานี่ อ่านั่งอัดคลิปมันหยังพี่น้องเอ้ยก็ติดตามเบิ่งเนาะอ่าตอนนี้เราสิไป หาน้องแต่เนาะก็เบิ่งให้กำลังใจอยู่พี่น้องเนาะอ่าจังไดก็ให้เดินทางเนาะ ฮอดถึงจุดหมายปลายทางว่าซั่นซะเนาะ เอาจังใดคือว่าพี่น้องเนาะทักทายสบายดีอีกเทื่อนึงเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็พบเจอกันในระหว่างการเดินทางว่าซั่นซะเนาะ และตอนนี้ทาง อ่าเฮาน่ะสิเดินทางไปหาทาง อ่าบ้านเฮือนน้องตุ๊กเนาะพอดีว่าได้ยินทาง นี่แหละเนาะทางทีมงานว่าไปเบิ่งไปเคลียร์เนาะอ่าเรื่อง น้องแต่แล้วก็กับเรื่องที่เกิดขึ้นนั่นแหละพี่น้องเนาะอ่าเกี่ยวกับเรื่องนั่นแหละ อ่ามื้อนี้ทางเขาอ้ายๆเพิ่นสิไปเคลียร์เรื่องน้องแต่เนาะน้องแต่น้องตุ๊กน้อง หยังต่างๆแหละเนาะอยากเคลียร์ให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นเรื่องดินดอนตอนหญ้าเฮือนซานพี่น้องเนาะครับมื้อนี้เนาะไปเบิ่งไปชมนำกันว่ามันสิแบบใดเนาะในเมื่ออ้ายเราไปรับน้องแต่มาแล้วพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาคุย มาเคลียร์ไกลเกลี่ยนำกันเนาะให้มันตบแตกว่าซั่นซะให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ คือว่าแหละเนาะอ่าเรื่องนี่ก็ ก็เห็นหลายๆคนเนาะเม่นมากหลายพี่น้องเลย อ่าเพราะว่า คือเขาน้องตุ๊กเนาะน้องตุ๊กน้องหยังเพิ่นนี่ก็ เขาน้องเต๋น้องไล่นี่ก็ได้นำเขาอ้ายเพิ่นนี่ก็หลายเนาะ เคยเพิ่งพาอาศัย เนาะกับทางเขาอ้ายเพิ่นเนาะเป็นเนื้อนเป็นซานที่ส้นที่เศร้า ดินดอนต้นหญ้าพี่น้องเอ้ยมันก็มาจากเขาอ้ายเพิ่นเบิดนั่นแหละเนาะว่าซั่นซะจากทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ ช่วยมาทางเขาอ้ายเพิ่นว่าซั่นซะ แต่ว่าในเมื่อมันนี่บัดคือทั้งเขาน้องๆเพิ่นหรือว่าทั้งเขา เบาไล่เบาหยังนี่คือแบบอ่าจังไดเฮ็ด เฮ็ดตูแบบนั่นใช้ทั้งอ้ายเขาอ้ายเตียงเพิ่นว่าซั่นซะเนาะ อ่าทั้งมาเวียดเองก็บ่สร้างชื่อว่าดอกพี่น้องเนาะอย่างใดคือว่าแหละตอนนี้น่ะกำลังสิเดินทางพี่น้องเนาะกำลังสิเดินทาง พอดีว่าทางบ่อแสนเพิ่นมาแวะเขาปตทเนาะอ่าปลดทุกข์ซะก่อนว่าซั่นซะจักคราวหนึงเนาะ อ่าลงซื้อกระพรมกระแพน้ำหยอกน้ำเย็นมากินก่อนจักคราวว่าซั่นเนาะ เพียงใดคือว่าพี่น้องเนาะ อืม ไอ้เนาะ ถือว่า อ่ามื้อนี้นะพูดละพี่น้องเนาะไปเบิ่งอยู่ทาง บ้านอ่าบ้านอย่างไรบาดที่นี่ บ้านนุ่นสันเนาะอ่า มื้อนี้ถือว่าไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเนาะว่าสิเป็นแนวใดเนาะไกลเกลียเบิ่งพี่น้องไปพังน้ำกันว่าซั่นซะ อ่าถือว่าทางบ่เสียนนี่ไปแล้วบ่บ่เสียนอ่าหลังจากมันสับขาเฮือนมื้อน่ะ
ยังไหนบ่เคยไปคือ
เอ้ยเจ้าก็ข่อยคือกันแล้วฉันฟังเว้านี่
ไป นี่ก็บ่ได้ไปนั่นเนาะไป อะไรเป็น นั่น
เป็นหูเป็นตามกันบ่ ไปเบิ่งไปไปพังน้ำกันเนาะว่าซั่นซะ
เออ แม่น
เออ เดี๋ยวบ่แล้วบ่สลีไปจั่งใดแหละบ่อยลงไปอีนี่คือว่าเฮียเลย เออ มื้อนี้ถือว่า ออกมาเวียกได้พี่น้องเนาะดนลี แปดมื้อเก้ามื้อ เหมือนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ลืมหมดแล้วบ่จักเด้พี่น้องเอ้ย จังใดคือว่าเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาเบิ่งมาชมเป็นกำลังแรงใจให้แน่ อ่าถือว่าห่างหายกระดนเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
โอ้ ยสำบายดีสำบายดี
แน่นะบ่เนี่ยคักแล้วบ่บัดนี้เจ้าเขา
ให้หน้าตะกร้าบ่ ทางนั้นน่ะแล้วยังแต่ทางนี้บัดนี้ ทางนี้ก็ว่า สิขอเหือขอแห้งทั้งทีมงานนะบัดนี้ได้ บ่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 ขอไปเกี่ยวได้บ่เสียนเลย
เขาไปเขาไปกินบ่
ขอไปมัด
เออคือว่าเขาไปกินให้ไปกินข้าวนะ
<laughs> บ่เลย เนาะ
สบายดีเด้อี
สบายด เนาะ
อ่า
ว้า วบ่นั่งรถบ่เสียนฮอดแล้วจักเช้ามื้อ
เดือนเลยเนาะ
ทนไหนเนาะตั้งแต่เริ่มเกี่ยวข้าวเจ้าของพี่น้องเอ้ย ก็ขี่จักขึ้นไปเนาะบัดนี้เมื่อพุ่นเจ็ดแปดมื้อเก้ามื้อ ยังกลับมาอีกนี่เบิ่งน้ำมันนั่นพอดีเก้ามื้อพี่น้องเนาะ
เอาขยะไปทิ้งก่อนเด้อ
นี่ไปไปเนาะ
ขยะอะไรอะ
<laughs> ผู้ขยะลายนั่น ทั้งหลังหมูมีหยังได้แปลนดีพี่น้องเนาะ ไหนบ่สาลี
หึ
ปลดทุกข์ได้หรือบ่
อ่าคือแล้วสบายดีเด้อเนาะสีบายดี
สบายด เนาะนี่เล็กหันใจใหญ่แท้
ฮะ
หันใจใหญ่แท้
โอ้ย จักจังว่าจังไดเนาะ
เออเป็นอะไร
เฮาจะไปไสมื้อนี้
เอ้าแบบนี้ คือว่าเว้ากันแล้วเนาะ
เออไปหาอันน้องน้องแต่บ่มื้อนี้
เออ แม่น้องแต่เนาะ
เอ อ
ไปฟังเรื่องราว น้ำกันพี่น้องไปเป็นหูเป็นตา อ่าหลักฐานพยานน้ำกันหลายคนเนาะ
เป็น ขีพยานเนาะ
สักขีบ่
สักขีพยาน
อืม สักขีพยาน <laughs> โอ้ยได้จะถึกอยู่แล้ววะ ลืมเมื่อได้ข่อยว่าโอเป็นเมื่อไหร่
ไปจูนใหม่บ่
<laughs> เออ
จูนใหม่แล้ว
มื้อนี้ถือว่าเริ่มต้นใหม่พี่น้องเนาะปรับจูนใหม่
เป็นเป็นได้ได้แล้วแล้วบ่ข้าวน้ำซ้ำปลา
อ่า ข้าวน้ำซ้ำปานบ่กะ
อืม
เออกะกะแล้วแน่แล้วเนาะอืมแล้วแล้วอยู่ทางบ้านแม่เฒ่าถือว่าสำเร็จแล้ว
อืม
ไม่ถามได้คำบ่ถามไปที่บ่เบียดเด้
แม่น เวียกเฮามันแน่นี่เด้ เออ
ต้อง
เนาะ
ต้องถามไปเรื่องนี้แหละเพราะว่า
แม่นต้องถามไปนี่แหละเห็นได้จ้ะ
เฮาก็
น้ำน้ำหน้าน่ะยังอยู่น้ำหน้ายังอ่าบ่ฮอดเช้าให้ดอก
บุกเข้าเด้นะ อืม
อืม กันว่ามัดขึ้นแล้วก็ตัดสองมือก็แล้ว
ปั่นปั่นเรียบร้อยแล้วบ่
อยู่ใช้อยู่บ้านไม่เท่านะ
แม่น
ปั่นแล้วได้ ร้อยศอก
โอ้หลายได้เนาะ
เนาะ อ่า รวมๆแล้วฮอดอยู่ร้อยศอกพี่น้องเอ้ย
อืม
แต่ก็ยังอีกส่วนหนึ่งนะยังบ่ทันได้ปั่นฮะ
อ่ายัง
ประมาณเก้าศอกสิบศอกมีแหละ
อ่า
คุณเจ้าได้ได้อีเบิดละบ่
อ่ายังอยู่เหรอยังอยู่พุกมื้อนี้
ฮุบมื้อนี้
อือฮึ
เออ
มื้อนี้ มื้อนี้แล้วมื้อนี้เนาะ
แม่น
ฮุบมื้อนี้แล้วมื้อนี้ห่วย
แต่ว่าถ้าได้ปั่นปั่นในน่าจะเพราะว่าย้านฝนตกเด้บ่เวียด
อืม โอ้ย
ครึ้มๆอยู่
ฝนนั้นมืดแล้ว
บุก บุกวานนี่ก็บุกอีก
นอกนอกจากว่าฮอดวันที่เจ็ด
มีพายุมาอีกบ่
พายุเข้ามาอีกวันที่เจ็ดหามที่เก้า
ป่าเจ้าสิบ่ได้เฮ็ดนาต่อเด้อบ่จังเนาะ
แล้วข่อยว่าสิเซ่เขาปลูกว่านล่ะ
เดี๋ยวเดือนหกซับเลย
ตก ดุตกดันก็โด
เนาะ ตัว ตัวเดือนหกบ่แห้งแล้วเนาะโอ้ยฝนนี่ก็
แม่น ทางหมอเสนได้สรุปแล้วว่ามันเขียนสาวขิงคำทายลงอยู่
ยังให้หนึ่ง
ยังให้หนึ่ง ให้ก็ให้แปดสิบสองบ่
โอ้โห บ่คือ
ว่าว่าให้หน้าเจ้าข่อยคิดเห็นรถให้หน้าเจ้ากับให้หน้าบ่าวบุญเพยนี่
บ่คือนะ น่าเผยให้เต็งได้ให้หนึ่งร้อยเช้าอะ
ก็ดอกกระเดียเนาะโอ้ดูพี่น้องเลย
วันลำมาอาทิตย์หนึ่งเลยอาทิตย์เดียวนึงเลย
อืม เออ
ลำเราไม่ได้โดนเลย อาทิตย์เดียวนึงก็แล้วเลย
อืม
ร้อยเช้าคือว่าได้ให้มันเขาเนี่ยเขานั่นแน่นะ
อืม
ให้ก็ถือว่าบ่นี่ปานใดแต่ว่าเขางาม เขางามเขาเน่นมันก็ได้หลายเนาะ
แม่นแม่น
คือกันกับชุมข่อยเฮ็ดอยู่พุ่นแล้วนะสิบสี่ สิบห้าให้ได้เขาเจ็ดแปดสิบ
อื
อืม
ม
อยู่ทางบ้านเฮานี่สิบห้าให้บ่ได้ซ้ำคือให้นาทางน้ำบ้านนี่ สิบห้าให้สิบห้าซอบ เขามันบ่งาม อ้ายเนาะ ถือว่าเป้าหมายพี่น้องเนาะคือพุ่นแหละบ้านนุ่นสันเนาะ บ้านนุ่นสันพี่น้องเลย ให้พังนำกันบ่าวสลีไปเครือแล้วบ่าวสลี
หืม
ไปเครือแล้วเจ้าตั้งแต่สัตว์ผาเฮือนผม ยังบ่ได้ไปบ่
ยังยังบ่ได้ไป
อืมถือว่ามื้อนี้มื้อแรกกันบ่
แม่
อืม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 
ค่อยไป
ทีแรกทีแรกบ่เวียนเลย
ค่อย ค่อยไปก่อนตั้งแต่ธนชาติหาเฮือน
เอ้ยค่อยนะเด้อ ว่าน้องตุ๊กกับน้องชัยเอากันนี่ ไปเทื่อเดียว อ่ามือไปก็เมียผลตรงห้ามมันเด้
อืม อ่า
โทรมื้อนั่นแหละก็บ่ได้ไปเลย
ๆอ๋อ
ถือว่า มื้อนี้ก็อีกเป็นอีกมื้อนึงพี่น้องไงเนาะที่จะไปพังเรื่องราวนํกัน
อืม
แต่ว่า เขาถามไผฉบับนี่ <laughs> ถามก่อน
อืม
รอรอทางเขาบ่จิตบ่
ว่าที่เพิ่นเพิ่นก็ถ่ายอัดคลิปอยู่
อืมถ่ายคลิปคือกันเนาะ
เพราะก็จักหน่อยก็ออกไปได้เพราะว่า
เอาไปถ่าเพิ่นอยู่พุ่นแหละ
เนิ่นๆเนาะ
เออไปถ่าเพิ่นไปกับเพิ่นถ่าเฮาได้
อืม เพิ่นถาเฮานี่ มันบ่คักเนาะเฮาถา
แม่
บ่ไป
เพิ่นนี่ยังอีกแบบนึง
ไปหลายคนแน่เนาะมันจังแบบอันแน่นะเถียงช่วยกันเด้
นี่
เออ
ฟังฟังนำกันว่าซั่นจ้ะฟังกันเถียงช่วยกัน
ไปเพียงช่วยโอ้โห
ไปเถียงช่วยกัน
แต่ว่าเรื่องราวเรื่องเรื่องราวที่มันมันมันต้องนั่นใด
อืม
มันก็ต้องมีปากเถียงแน่น้อยนึงเนาะ
คือว่าถ้ายิงเรื่องกับคันว่ามันง่ายก็ง่ายไป
แม่นแต่เกิดว่า
ง่ายก็ง่ายไป
มันเว่านี่กันง่ายก็โอเคไปเนาะ แต่เกิดว่าผู้มักยากอ่ะคือว่าแน่เนาะ ถือว่าทางง่ายเรามาฮอดแต่ที่ทางไอเตียงนะมาฮอดคืนนี้บ่เนาะ
หมดแล้ว
ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดคืน
อ่า อ่า ว่าเบิ่งคลิปว่านี่แล้วใช่ดอก มาหาเคาะเฮือนในนางปกๆอยู่เมื่อคืนนี่เนาะ
ไอ้ว่าโอ้ที่
นี่
อะไรเนาะมาขอเฮือนมาได้เนาะ
โอ้ตกใจเลยข่อยได้ อยู่ร้อยวันพันมือมีไผมาเคาะเนาะมามื้อนี้ปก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 เยอะ เมื่อแล้วก็มีเนี่ยชั่วชูบ่าวสาลีพักอยู่บ่าวสาลีเอ้ย
บ่รู้มันยัง
คืนสุดท้ายนอนอยู่พุ่นนะ ข่อยว่าพี่หยอกข่อยว่า
ฮะ
ป้าโต
คือเสียงคนเปิดอันไพ่สวิกไพ่ปอกแปกปอกแปกปอกแปกเบิดคืน
เอาเลย
ตั้งแต่บ่ายโมง
บ่เป็นตาย้านแท้
เอ้าอยู่ได้ยินข่อยว่าว่าสิมาบ่
อืม
ปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่คือคนเปิดไพ่นี่ นอน
ถามครึ่ง
เริ่มมันยังมัน
ถามครึ่งได้พอดี
มาแล้วอันบ่ มาแล้วน่ะบ่จักเลยว่าเป็นหยัง
ยังบ่
อืม
ตอนแรกคิดว่าอันฝนน่ะมันอันน้ำสายค้ามันหยอดถือกระปุกกระตุกน้ำตุกหยังนะออกเลาะเบิ่งตอนเช้าบ่มี
อืม อืม
คิดเห็นอย่างเดียวแล้วข่อยกับบ้านนี่
ว่าบาดนี้ที่
ทิ้งก้อยท่านแล้ว
เอา
นอน
แมวบางเทื่อกะ
หามือหกมือบ่ได้ยิน
บ่เสือบ่เสือว่าแมวว่าซั่น
แมวแมว
แมวบ่
แมวหนูบางเทื่อกะ
อืมเจ้าแม่นจักได้ซะ
มีมีดอกหนูเด้
อืมเว้าตัดปัญหาซะเนาะ
เรือนข่อยน่ะเรื่องย่างกูสิชนกันกับหนู
อืม
หลายดีเด้
ครับบ่ได้เห็นนี่ได้บ่เสีย คือเขาเปิดสวิตช์ไฟอันนี้บ่สลี
อืม
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กคือเที่ยวเปิดเที่ยวปิดเที่ยวเปิดเที่ยวปิดจังนะ
บางเทื่อก็น้ำน้ำฝนมันตกดินจะแจ้ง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 เนี่ยมัน
อยู่อยู่ไสอยู่นาบ่
มันย่อยก็
บ่อยู่อันบ้านแม่เฒ่า
เอ
เจ้าว่าอันเจ้าว่าขี้เกียจเข้าในดอดไฟบ่จักว่าเวียด
อ ตรัดตรัดดิ
เออมันตีฮะ
บ่พื้น
เอาเนาะ ก็ว่าตะรัดตะรัด
คันว่าพื้นหลอดไฟก็หลอดไฟอยู่ห้องข่อยก็มีอันเดียวนะ
อืมน้องอันนั้นเช้าแล้วบ่เว้ย
ก็บ่ได้ ฮะ
น้องอันเช้าแล้วบ่
น้องอันกองมีเห็นบ่
แม่นที่เฮาอัน
ถือว่าตอนนี้ก็ ดีขึ้นเนาะดีขึ้นในอันดับหนึ่ง
อื
เพราะ
เอ่อ
ม
ว่าตอนนี้เพิ่นไปเอาไปอยู่โบสถ์อยู่ในโบสถ์ในหยังหั้นแหละ
มันสิตีกว่าเก่าบ่
แม่นมันก็ใครเนี่ยก็เก่า
อื
แต่ว่าคันว่าเรามีเงินไปกินยาต่อเนื่องนะอาจจะดีอาจจะเศร้าเลยอยู่เพราะว่าเรา
ม
คือว่าแหละเนาะ ควายก็ขายเบิดแล้วงัวขายเบิดแล้วมาปัวลูกผู้เดียวนะบัดนี้เบิดเงินแล้วก็ ยามันบ่ต่อเนื่อง ยามันบ่ต่อเนื่องก็เลยเอ้าไปปัวน้ำบวชน้ำหยังนั่นแหละก็ถือว่าไข้แน่อยู่ ก็บ่ได้เว้าไว้หลายพอพิลึกว่าซั่น
อืม
เมื่อมื้อนั้นเห็นแต่แม่เพิ่นนะเกี่ยวข้าวผู้เดียวง้อมง้อมอยู่โอ้ยว่า แต่อีตน
เราเกี่ยวผู้เดียวเลย
ผู้เดียวนะผัวก็บ่มี ลูกก็ลูกผู้เดียวนะ
แต่ก็ยังว่าผู้นั้นได้ซอยเวียกเนาะ
แม่นแต่ก็กับลูกแล้วแหละพอซอยมือซอยหยังแน่ เขาหามหยังเนาะ
ตกลงก่อน
หามอากาศบ่
ฮะ แล้วก็ถ่าหมู่นี่แล้วเนาะ
อ่า น้ำมันเบิดได้เนาะ
มันบ่ได้เนาะ
อืม
น้ำมันเบิดก็เป็นได้เลยนี่
เอาอยู่เนาะ
<laughs> น้ำมันเบิดได้
น้ำมันเบิดก็เป็นได้เลยนี่
<laughs> เออทุถ่ายคลิปเนาะอันนั้นก็เนาะ
อ่า พี่น้องเนาะ
อืม ได้
ทางบ่อเวียงบ่อจิต
เบาเวียงเบาจิตเบาคำบ่
อ่าบ่อคำ กำลังอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอยู่
อืม
ได้เฮาถ้าไปอัปเดตตัวจริงบ่ได้เฮา
ในตอนนี้เด้อ ถ้าถ้าตึมตัวจริงกันบ่
มันบ่ได้เว้าแล้ว
อืม
ตัวแล้วเราเนาะมัน
เฮา
เห็นเฮาก็ติดตามเพิ่นตลอดอยู่นะ
เฮาก็ฮู้อยู่เด้เฮาก็พอ
เบิ่งอยู่
อ่า
เว้าเฮาพอฮู้คร่าวๆอยู่
อืม คร่าวๆอยู่คันสิเว้าไปหลายก่อนนี้มันก็
แล้วเวียดก็ฮู้แล้ว
คือว่าแบบใดแบบนึงเนาะมีแต่ว่าเอ้า
แม่น
พอประมาณแจ้งพี่แจ้งน้องว่าจะไปหั่นพี่น้องเนาะ
เลย
ไปพังน้ำกัน
ติดตามเบิ่งเนาะบ่เวียดเนาะ
ติดตามเบิ่งพี่น้องเอ้ยอันนี้ยังคักแหละห่างหายไปก็ถือว่าห่วย คันว่าบ่ตอบแชทหมู่นี่พ่อหมู่ว่าหายโตผู้แรกคันบืนเปิดนิดเปิดหยังเนาะวาสลีเนาะ หายโตปริศนาพุ่นบ่จักแล้วเอาสากแบตบ่นะบ่เสีย
บ่แม่นสายเพชรเนาะ
เฮ็ดหยัง
สร้างได้บ่นี่
ฮะ สายแป๊บ
ใส่ไหนวะ
บน บนฉากแบดบ่
ใส่แล้วต้องถอด
เพราะมันต้องมีไหนต้องมีวงเล็กนี่เองค่ะ
เอ
เออแบบนี้บ่
อ ของบ่เสียนของเทของเฮาของปลอมบ่สลี
ใช่
ไผ
หมอก็ต้องเสียบแบตไปพุ่นแล้ว
<laughs>
เขาติดรถพุ่นเลยเขา
เออ
เออ
เออเสียบแบตเอาตัวนี้บ่บ่ได้เสียบตัวนี้
ของข่อย ของข่อยบ่ได้บ่ของข่อยนี่
ฮะ
วงยางเนาะมันวงเล็กพี่น้องเอ้ยบ่ได้ดอก
อืม
เอ
มันต้องมัน
อ
อะไรแบบนี้ เอากันแล้ว
เออของเจ้ามันเป็นเล็กเนาะ
เอามันมันมาทำตัวนี้ดิ
เออเจ้าเจ้าเอามาติดใส่
อ่า
เออ
ทำมือดีมันก็ติดบ่ได้
แกมาข่อยสิติดของข่อยนี่นะของข่อยก็มันเป็นวงกันนะ
เออแบตเข่าเลย
ฮะว่าแล้ว
ไปสากแบตเข่าใช่ไหม
จะลองมา
เอาหมดแล้ว
ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ใช้เล็กนั้นเฮาแกะออกยอดกลับใส่รถก็ได้จักเนาะ
อืม จังหวะเนาะ
เอาแกะเสือหน่อยว่าสาลีทดลองเนาะฮะ
บ่ได้ที่บ่
โอ้ยันว่าเนาะมันดูดมันจูบนะ
บ่ได้ได้
เอาลองเบิ่ง
บ่ได้
เออ
บ่อยู่ได้ตกปูได้นี่ครับ
<laughs> ตกปูแต่คู่ไปเนาะ
<laughs> บ่ได้บ่ได้บ่หาเฮ็ด
เอ อ อืมอืมอืม โอ้มันก็เฮ็ดมาแบบไผแบบมันเนาะของไผของมันคือกัน
โอ้มาต่างประเทศเพิ่นได้บ่เบียดเด้
อันนี้ไร ป้าทุ โอ้ยอยากบายเบิ่งของต่างประเทศเด้เนาะคือกันมือแท้อันนี้ก็ต่างประเทศบ่นี่
ไป มาต่างประเทศพูดนี่กัน
โอ้โอ้มันถึงข่อยอยู่ใหญ่นอนเล่นโทรศัพท์อยู่พี่ก็ได้นี่
กันนั้นจะแล้วเขาจังสะออน
โอ้มึงนี่ ยังไม่ได้มาอีกบ่ได้นี่
ฮะ
มึงนี่ยังม่วนอยู่ละ
ปอทุ
จะก็สอง
ได้
สองเมตรพุ่นจัก
ได้ ฮอดจักได้สองเมตร
สองเมตรไป
ได้ไปซี่น่ะเสียบอยู่นอกอันเขานอนเล่นอยู่บนนอนเลยไปซี่น่ะ
มันหาสิ
เมตรห้าสิบบ่
ยาวเติบเลย
ฮอดได้สองเมตร
สองเมตร
ถ้าว่าแบบแบบนึงนี่ตื่นเลยข่อยคืองูชับ
ฮอดฮอด เนาะอย่าคืองูอันเชือกพัดเชือกหยังกันนะ
โดดดงมาเพียงแล้วเนาะ
เออ
อืม
งูลายกับกอกกับแก่เพิ่นเนาะนะ เออของต่างประเทศตินี่ เขาไว้อยู่บ่
งามเนาะ เออก็ให้อยู่
อืม
เออคุณภาพก็มันก็
มันก็สิดีลื่นกันอยู่เนาะเด็กหน่อยเนาะ
บ่มันก็บ่ ก็มันเบิ่งก็คือสีนั่นอยู่เลยมันเป็นเป็นผายเลยเนาะ
อืม
มันเป็นผาย
แม่นแม่น
อืมมีห่อเพิ่นกัน
มันมันเหมือนกันตัวยันหัวตัวนี้ขาดส่วนไรกับเจ้า
เออเบิ่งยังออก มีชื่ออยู่บ่เวีย
โอ้ นี่เพิ่นเอิ้นว่าของมีเหี่ยว
โอ้ยเนาะเหมือนกันนะ เออก็แล้วเอามาใส่มื้อนี้ได้อีกกัน
เออเอาเบิ่งอย่าพี่น้องเอ้ย
เจ้าว่าท่านเจ้าท่านใช้ทำจักบ่
ฮะ ไอโฮม ไอโฮม
ไอโลมไอโฮม
ไอโลม ไอโลม
อ้าวแปลว่าหยังล่ะบัดนี้
ไอโฮม <laughs> ไม่รู้
<laughs>
แปลว่าไม่รู้
แปลว่าไม่รู้เออใครเนี้ยสิเนาะได้คำแปลอยู่พี่น้องเอ้ย
เอ้ย
เอาโอ้ยเนาะ
มันต้องได้เสร็จแล้วบัด ประเทศได้แค่ไปเลย
อ่า
เนาะ
ไปไปใช่พี่น้องเนาะ
อากาศลมหนาวอะไรบ่เวียดเด้
โชคดีเฮงๆเลย
เอาผลจีตกได้นี่นะ ชบสีแห้งบ่
อืม
เอาข่อยมีตัวช่วย ซบแห้งตีนแตกทาได้ โฆษณาให้ต้องค่าโฆษณามาแล้วไปสิ
เย็นเย็นบ่
บ่ยิน
ธรรมดาเออมิเอามากาแฟมาเฮ็ดบ่
จังหวะจังหมากยังแล้วข่อยก็บ่ฮู้ฮู้
โอ้นี่บล็อก
ฮู้แต่ว่ามันหอมๆวัสลิน
บล็อกสลีมบล็อกสลีม
บอกสลิมบ่
วัสลีนบ่
บล็อกสลีมนี่ข่อยก็มีกันนี่
อืม
บ็อกสลีน
กันซบแตกได้
นะ
มันยังอันนี้ของผู้หญิงละวะสีนี่
เอามันต้องแดงๆหน่อยนึง
<laughs>
โอ้เสียมา
พากันพกได้
ว่า
ฮะ
พี่น้องเลย
ว่าเดี๋ยวเสียใจโอ้ทาไปก่อน
สตรอเบอรี่ได้
สตรอเบอรี่
เอามันก็กินหอมนิดนึง
เริ่มเริ่มพากันพกพากันถือเด้อ
โอ้มันเข้ายามหนาว
เบิ่งลองดมดูกินมันนะ
ฮะ มันก็หอมเลย
อันนี้มันหอมๆแบบคือขนมมันเล็กน้อย
นะมันเป็นมันๆนั่นน่ะ
แม่นแม่น
อืม
มันก็มีกลิ่น
ปานนี้
อันนี้ อ้าวอ้าวยังแวดระบาดนี่
คือคักเข้าไป
ยังนัก
ข่อยสิบ่กล้าไป
เอาคำแก้วเริ่มสอกไล่เด้อพี่น้องเด้
ว่าข่อยสิบ่ ว่าข่อยสิบ่กล้าอ่านว่าแล้วนะ
อ
ไปขี่รถนำบ่
อืม
เออ บ่กล้าได้แบบนี้เนาะ
โอ้ยเราก็กระชับปากแล้วมาเดี๋ยวนึงบ่ยากเลยเนาะ
เออ แปลกได้เนาะ
อย่าได้เบียดเลย
แปลกได้นี่นี่นะ
โอ้ย
เออ
ค่อยกับคนคิงลูกว่าบโลกกินนี่
เช้าแล้วไปหากินข้าวกินน้ำด้วย
เอ้ยเนาะ
เครียดอะเครียดอะมือบ่งามดอก
เออได้เฉยเนาะโอเชียนอ๋อมันก็ถ่ายคลิปสบายแล้วกัน
เครียดเด้
ฮะ
เนี่ยนี่
ได้ถ่ายได้อยู่
อ้าวรถตกรถตกกลุ่มรถหยังมันบ่ตกบ่
เออ บ่รุดบ่
บ่รุดได้
เออ โอ้ยข่อยยืมเด้อ ข่อยเสียเมื่อตั้งไว้
เอามันก็จะ ได้ว่ามันก็มันอยู่มันขึ้น
ถึงควรเทือนได้
มันขึ้นว่านี่ก็ถ่ายคลิปอยู่ว่า
เออโอ้มันก็สบายเนาะบ่สลีเนาะ
แม่กลางปุกเลย
มันแบบพอดีเหมาะเจาะได้นี่
ที่ว่าจะข่อยจะว่าจะติดมุมนี้โดด
มันบ่แคบบ่
มามาติดใส่อ่าซ้ำใส่กับตัวเก่าโดดมันมันคั่วออกเลยป้าไว้สิก็โอ้โหคิดทวนแล้วอะ
อืม
เออ
เออ ไปไปใช่เนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าแจ้งพี่แจ้งน้องฉันนี่แหละเนาะมีแต่ว่าไปเบิ่งตัวจริงน้ำกันบัดที่นี่ว่าสิเป็นอะไรเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ใช้ขอล่ำลาก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะมาเบิ่งมาชมเป็นกำลังแห่งใจให้แน่เนาะ
โดย
ไปใช่พี่น้องเอ้ยล่ำลาก่อนสำบายดีเด้อทั้งหน้า
เออสบายดีเด้
โดยสบายด
อเนาะสบายดี
ีสำบายดีพี่น้องเอ้ยไปลาก่อนพี่น้อง